สามสอง
สวัสดีครับ
ป่านนะคะ
แซมนะครับ
บอสครับ
เซฟครับเฟสครับ
ฮาร์ทครับ
ครับผมแม็กกี้ครับผม
กันครับ ปิงครับ
มีนครับ ปอนนะครับ
แม็กครับ
ครับ
บูมครับต่อเลยครับ
บูมครับผม
สวัสดีครับเอสครับ
โอเคค่ะ เป็นยังไงคะกับงาน MCHOICE Fan Day สองพันยี่สิบสอง ตื่นเต้นไหมอีกไม่กี่นาทีจะได้เจอแฟนๆแล้วบอส
ครับก็พวกเราตื่นเต้นมากนะครับ แล้วก็พวกเราตั้งใจซ้อมมากๆครับ เพื่อเพื่อเพื่อโชว์ที่แบบว่าที่ดีแล้วก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับ
ครับผม
แต่ละแต่ละคนมีโชว์เด็ดยังไงบ้างคะ ขอ spoil นิดนึงได้ไหม
ก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์แล้วกันครับให้ทุกคนก็มีโชว์แบบที่หลาย ๆ คนยังไม่เคยเห็นครับผม
อะไรเอ่ยเช่น
อย่างเช่น
มันก็ spoil สิครับ เช่นมันก็ spoil
จะไม่เซอร์ไพรส์ครับ
มันจะไม่เซอร์ไพรส์
รอดูรอดู
เราดูแล้วกันครับ
เป็นแบบโชว์เดี่ยวของแต่ละคนเลยไหมคะ หรือว่าเป็นกลุ่ม
ผมถ้าโชว์เดี่ยวแต่ละคนน่าจะวันหนึ่งนะวันถ้าวันหนึ่ง
ก็จะมีทั้งกลุ่มทั้งเดี่ยวนะครับผมรวมกันไปใช่ครับ
อ่าเรียกว่าวันนี้จัดเต็มเพื่อแฟนๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
คิดว่าอ่ะอันนี้คือเป็นโชว์แรกเป็นเวทีแรกของใครบ้างคะ หรือว่าของทุกคนเลย
แต่ว่า
ไม่มีก็มี
อ๋ออย่างเป็นทางการ
ก็ส่วนมากก็เคยมีรับงานอีเวนต์อะไรอย่างนี้บ้าง แล้วก็ผ่านงานแบบเกี่ยวกับ fan meet หรืออะไรอย่างเงี้ยครับหรืองานร้องเพลง ทุกคนก็มีประสบการณ์มาบ้างเล็กน้อย แต่ก็ยังถือว่าเป็นมือใหม่
เล็กน้อยครับเล็กน้อย
อ่าเรียกว่าเวทีนี้ถือเป็นเวทีอันใหญ่แรกเลยเนาะที่แบบทุกคนจะได้โชว์กับแฟน
ใช่ครับที่ที่คนเยอะมากๆขนาดนี้
ๆอ่าตอนนี้คู่คู่ปิงปิงมีกระแสมาก มีโชว์คู่เลยไหมคะวันนี้หรือว่าเราจะยังไง
ไม่มีครับวันนี้ไม่มี ไม่มี
มาทำอะไรคะวันนี้มาทำอะไร
อ๋อวันนี้มาเดินเล่นครับ
มาเดินเล่นมาเดินเข้างาน เดินเข้างานเท่
รอเราเล่นครับเราเล่นรอดูครับ
ๆต้องรอดูครับต้องรอดูว่ามีโชว์อะไร
อ่านี้ใครใส่ร้องคะใครใส่ร้องสอนนิดนึงได้ไหม
ก็ร้องหลาย
ก็ร้องหลายคนอยู่ครับใช่
ลองเยอะมาก
ไม่ไม่ไม่ อันนี้ถือว่าธรรมดาเนาะงั้นใครใส่เต้นคะ
เต้นก็เต้นก็เยอะเหมือนกัน
ก็ก็หลายคนเหมือนกันครับ
ก็หลายคน
ใช่
คิดว่าเต้นแนวไหน
แนวไหนแนวไหน
ใช่
แอบให้จิ้ม
พี่ไม่รู้ถามอะไรเลย
spoil กันอะว่าแบบอ่ะถ้าถ้าให้โหวตกันว่าใครเต้นใครไก่เต้นสุดอย่างเงี้ยให้โหวตกันอ่ะโหวต
ใคร
สายเต้นสุดนะครับ
นี่ไง
ไม่
ครับเซฟครับ
พี่เซฟแล้วกันครับ
ฮะ หากันหมดเลยเห็นไหม
อ่ะถ้าอย่างนั้นขออนุญาตถามแฟนคลับคาดหวังที่จะได้เห็นอะไรหนุ่มๆบนเวทีคะหนุ่มๆสาวบนเวทีคะ เห็นพี่แม็กซ์เต้นน้องปีน้องปีน้องปีเต้นเต้นเต้นน้องปีเต้น
พี่จีน
น้องปีแม็กเต้นนะเวิร์
แคลเซียมให้ด้วยนะ
อันนี้ที่ที่แฟนๆอยากเห็นนี่คือวันนี้จะได้เห็นกันหมดเลยไหมคะ
แน่นอนครับ
spoil นะครับ เต็มร้อยตอนนี้ความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ก็
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มร้อย
เรียกได้ว่าประตูเปิดแฟนคลับเข้าปุ๊บถึงเวลาปุ๊บก็คือระเบิดความมันบนเวทีแน่นอน
พร้อมเลยครับ
พร้อมเลยครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นฝากถึงแฟนๆนิดนึงว่าให้เตรียมตัวยังไงที่จะชมโชว์ของพวกเราในวันนี้ค่ะ
พี่พี่บอลพูดให้พี่หน่อย
เออ
ฝากถึงแฟน
ว่าอะไรนะครับ
แฟน
แฟนๆว่าแบบที่จะอีกไม่กี่นาทีจะได้ชมแล้ว ต้องเตรียมตัวจอยกับเวทีเรายังไงบ้างคะ
อ๋อ ถ้าอย่างแรกที่ต้องเตรียมตัวก็คงเป็นเตรียมใจนะครับ เพราะว่าวันนี้แต่ละคนไม่ได้กลับบ้านไปด้วยความว่างเปล่าแน่นอน มีทั้งน้องเซฟ น้องแซม มีนปิง อ่า รุ่นพี่ก็เดี๋ยวรอเตรียมตัวดูได้นะครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยเตรียมตัวมีอะไรมาโชว์กันบ้าง ก็เตรียมใจกันไว้นะครับ
มันไม่ให้ก่อนพูดแต่แรกเหรอ
เปิดหน่อยลูก